เลขาธิการกสทช.ยืนยันเริ่มแจกคูปองรับกล่องสัญญาณทีวีดิจิตอลในวันที่ 10 ตุลาคมนี้แน่นอน โดยเริ่มในพื้นที่ 21 จังหวัดนำร่องก่อนเป็นเฟสแรก ไปรษณีย์ไทยจำกัดจัดกิจกรรมพิเศษประกันลุ้นล้าน ผู้ที่สมัครรับการคุ้มครองจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทองคำมูลค่านับล้านบาท จับรางวัลทุกเดือนรวม 12 ครั้ง มูลค่ารางวัลของโครงการรวมกว่า 9 ล้านบาท ชมรมเรารักแม่น้ำท่าจีนจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกับทหารบกกาญจนบุรีช่วยกันแก้ไขปัญหาน้ำเสียและปัญหาผักตบชวาเพื่อสร้างทัศนียภาพของแม่น้ำท่าจีนให้กลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำที่สวยงามและเตรียมพร้อมเปิดเส้นทางไหว้พระทางน้ำ9วัดของจังหวัดสุพรรณบุรี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะเราพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะก็สามารถร้องทุกข์เข้ามาได้ค่ะที่รายการสถานีประชาชนนะคะหมายเลขโทรศัพท์ของรายการค่ะ 027902111 และ 027902630 ถึง 3 ค่ะหมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านผู้ชมยังสามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้เนื่องจากสภาทนายความร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนนะคะส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันละ2ท่านด้วยกันนะคะทนายความท่านแรกคุณมงกตสืบเสาะค่ะ ท่านที่2คุณสันติภาพรุมนาคค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะคะผ่านทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4268822 นะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการได้เลยค่ะครั้งละ1.50 บาทเท่านั้นแล้วก็ในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมใครที่แนะนำติชมรายการเพื่อให้เรานำข้อมูลไปใช้ในการพัฒนารายการให้ดียิ่งขึ้นมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็มีกล่อง set-top box นะคะหรือว่ากล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลแจกให้วันละ 5 เครื่องด้วยกันส่วนท่านใดจะเป็นผู้โชคดีก็ต้องร่วมติดตามนะคะในรายการสถานีประชาชนของเราค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะคะผ่านทางสมาร์ทโฟนใครที่มีโทรศัพท์มือถือนะคะที่เล่น Facebook ได้เล่น LINE ได้อย่างที่เห็นหน้าจอนี่นะคะอยากจะเชิญชวนสมัครมาเป็นเพื่อนหรือว่า add friend รายการสถานีประชาชนนะคะจากนั้นมีข้อมูลข่าวสารพบเห็นนะคะจุดใดเป็นจุดเปลี่ยวอันตรายภาพอุบัติเหตุการกระทำผิดกฎหมายต่างๆนะคะหรือว่าถนนหนทางชำรุดเสียหายท่านสามารถส่งภาพหรือส่งข้อความเป็นร้อยแก้วเข้ามานะคะทางไลน์ของสถานีประชาชนจากนั้นผู้สื่อข่าวของเราก็จะตรวจสอบแล้วก็จะประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะหาวิธีการช่วยกันแก้ไขปัญหา นี่เป็นอีกหนึ่งทางนะคะที่พี่น้องประชาชนจะมีส่วนร่วมกันได้ในการช่วยกันแก้ปัญหาให้กับสังคมของเราค่ะคราวนี้เรามาดูนะคะท่านผู้ชมคะเรื่องแรกที่เราอยากจะขอเน้นย้ำกันก็คือรายการสถานีประชาชนของเราจะสัญจรนะคะไปที่ภาคอีสานค่ะที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะวันศุกร์ที่ 26 กันยายนนี้เป็นโครงการผู้ตรวจการแผ่นดินจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและรายการสถานีประชาชนสัญจรก็จะไปที่ฝายร่องหินอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะคะไปตรวจสอบปัญหาการบุกรุกที่สาธารณประโยชน์ทับเส้นทางระบายน้ำนะคะส่งผลกระทบน้ำท่วมขังบ้านเรือนถนนรอบเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องกันมายาวนานทีเดียวนะคะทางออกของปัญหาเรื่องนี้จะทำอย่างไรต้องไปติดตามกันก็จัดกิจกรรมกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะพร้อมกับช่วงเวลาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปก็จะมีการถ่ายทอดสดรายการสถานีประชาชนสัญจรด้วยนะคะฉะนั้นเชิญชวนค่ะทั้งชาวอำนาจเจริญจังหวัดใกล้เคียงนะคะใครที่ผ่านไปแถวนั้นก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้ฟรีเลยค่ะ มาติดตามความคืบหน้ากันต่อนะคะกรณีโรงเรียนเสสเวชนะคะท่านผู้ชมคะเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานะคะมีกลุ่มของน้องๆนักเรียนนะคะตัวแทนผู้ปกครองได้เข้ามาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนเกี่ยวกับกรณีโรงเรียนเสสเวชซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะอยู่แถวจรัญสนิทวงศ์ได้มีการประกาศจะปิดกิจการนะคะส่งผลให้น้องๆนักเรียนนะคะซึ่งอยู่ในระดับการเรียนที่เรียกว่าเป็นช่วงรอยต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นม.1 ม.2 นะคะหรือว่าม.4 ม.5 นะคะรวมไปถึงระดับประถมก็ตามกำลังมีปัญหาเพราะว่าต้องหาที่เรียนใหม่นะคะช่วงกลางคันเช่นนี้อาจจะเป็นการยากนะคะประกอบกับรายจ่ายที่เกิดขึ้นนะคะถ้าหากว่าเข้าโรงเรียนใหม่ก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้านะแล้วก็ปัญหาอื่นๆก็จะตามมาด้วยหลังจากที่ร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนนะคะทางรายการก็ประสานงานไปยังกระทรวงศึกษาธิการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนซึ่งกำกับดูแลโรงเรียนเอกชนทั่วประเทศนะคะก็ได้มีการ นัดหมายมาพูดคุยกันนะคะในวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ผลจากการพูดคุยกันเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามความคืบหน้าอันดับแรกก็จะเป็นในส่วนของทางกรรมการสมาคมโรงเรียนเสสเวชนะคะคุณลพิตามวลออมนะคะ ตอนนี้พร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณลพิตาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอนุมาค่ะ
ค่ะในการพูดคุยกันของทางคณะกรรมการสมาคมเป็นอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับความคืบหน้าของทางโรงเรียนเสสเวชอะค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะทางรายการนะคะที่ติดตามให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะก็ตอนนี้ทางสมาคมก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนจากสช.นะคะก็คือวันที่ 22เนี่ยทางทายาทเข้าไปแต่เข้าไม่พบนะคะเข้าไปแค่3ท่าน
ค่ะ
คือ1ท่านที่ไม่เห็นด้วย2ท่านคือเห็นด้วยกับการให้เลื่อนส่งเด็กให้จบนะคะก็คืออีก1ท่านคือคุณจารุวดีที่เข้าก็คือรับทราบเรื่องจากสช.ทั้งหมดความเดือดร้อนทั้งหมดจากผู้ปกครองนะคะแล้วก็จะนำเรื่องทั้งหมดนี้เข้าปรึกษาทายาทอีก2ท่านคือคุณทวีศักดิ์และคุณสมศักดิ์ที่ไม่ได้เข้านะคะ
ค่ะค่ะ
เพื่อจะปรึกษาว่าจะ ได้ไหมแนวทางที่ทางผู้ปกครองแล้วก็ทางเด็กได้รับความเดือดร้อนนะคะว่าจะขอเลื่อนเพื่อจะส่งเด็กให้จบในช่วงชั้นนะคะ
ค่ะ แล้วกรณีนี้นะคะทราบมาว่าภายในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ใช่ไหมคะที่ทางสมาคมผู้ปกครองได้ทำหนังสือขอให้ทางทายาทช่วยแจ้งกลับมาถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะคุณอนุมา
ค่ะเรียนถามต่อเลยนะคะถ้าหากว่าทางทายาทเขาขยายนะคะระยะเวลาทำการโรงเรียนไปอีกสัก2
ค่ะ
ปีอย่างที่พวกเราร้องขอนะคะถึงปี 2560 นะคะก็ถือว่าทุกคนก็จะได้สบายใจขึ้นแต่หากแม้ว่าทายาทมีการยืนยันว่าจะปิดกิจการภายในปีหน้านะคะเช่นเดิมนี่ทางผู้ปกครองจะดำเนินการยังไงต่อคะ
ค่ะ คืออันนี้ดิฉันก็ขอในนามสมาคมผู้ปกครองนะคะและครูโรงเรียนเสสเวชก็ขอวิงวอนขอให้ทายาทเมตตาแต่ถ้าท่านไม่เมตตาหรือไม่เห็นความสำคัญของการศึกษาทางสมาคมก็ขอดำเนินการในขั้นต่อไปคือก็คงต้องพึ่งบารมีของกระทรวงศึกษานะคะให้เข้ามาช่วยเจรจาและช่วยดูแลในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะเราก็จะประสานงานกับทางกระทรวงศึกษาธิการโดยหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือสช.นะคะสำนักงานคณะกรรมการ
ใช่ค่ะ
ของเอกชนซึ่งในเรื่องนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทายาท2 ใน 3นี่เห็นด้วยแล้วนะคะที่จะขยายเวลาออกไปถูกต้องไหมคะคุณลพิตา
ถูกต้องค่ะคุณอนุมา
ฉะนั้นก็เหลืออีกท่านเดียวนะคะก็น่าจะพอเป็นไปได้นะคะเรามองโลกในแง่ดีไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะอยากจะฝากอะไรถึงทายาทท่านนั้นไหมคะอีกท่านหนึ่งที่ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะว่าจะขยายเวลาไหมเชิญค่ะ
ก็ ค่ะดิฉันก็ในนามสมาคมผู้ปกครองและครูนะคะขอความอนุเคราะห์ความเมตตาท่านทายาทนะคะขอให้ท่านเมตตา ขอให้ความช่วยเหลือแค่ระยะเวลาแค่3 ปีท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายแค่ส่งเด็กให้จบเด็กเสสเวชเนี่ยในวันนี้เขาก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าและจะได้มีเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและเขาทุกคนตั้งใจที่จะ จบในสถานศึกษาของเสสเวชนะคะท่านเป็นเจ้าของเสสเวชเนี่ยท่านน่าจะภูมิใจนะคะที่มีคนรักเสสเวช และต้องการที่จะศึกษาต่อเพื่อจะให้จบและมีคำว่า ผมเราจบที่เสสเวช
ค่ะเอาละค่ะก็ขอความเมตตาท่านทายาทนะคะทุกท่านนะคะโดยเฉพาะท่านที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะขยายเวลาปิดกิจการไปให้ช่วยเมตตากับเด็กๆเหล่านี้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณลพิตาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เราติดตามความคืบหน้าแน่นอนนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะท่านผู้ชมที่เราจะต้องติดตามความคืบหน้าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางรายการเคยนำเสนอปัญหาสิ่งกีดขวางใต้สะพานโพแก้วที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมแล้วชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนเข้ามานะคะว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมอีกแน่นอนนะทางรายการสถานีประชาชนนำเสนอความเดือดร้อนของชาวบ้านจาก 5 ตำบลในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะกรณีปัญหาต่อหม้อเดิมบริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนที่อำเภอสามพรานนะคะไม่ได้มีการเก็บกู้ก่อนที่จะสร้างใหม่ส่งผลให้การระบายน้ำล่าช้านะคะเพราะว่ามีต่อหม้อเดิมขวางทางน้ำอยู่ซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมชุมชนแล้วก็พื้นที่เกษตรยืดเยื้อด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงฤดูน้ำหลากนะคะแล้วก็ได้มาร้องเรียนในการสถานีประชาชนอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมาจับมือกันแก้ไขปัญหานะคะล่าสุดนะคะในส่วนของทางผอ.แขวงการทางสมุทรสาครกรมทางหลวงซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องของสะพานดังกล่าวด้วยนะคะท่านผอ.สืบพงษ์ไพศาลวัฒนามีความคืบหน้าเรื่องนี้มารายงานให้กับท่านผู้ชมได้ทราบแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.สืบพงษ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณนรมาสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะเรียนถามท่านผอ.ถึงความคืบหน้าในการแก้ปัญหาเรื่องต่อหม้อเดิมนะคะที่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนที่อำเภอสามพรานไม่ทราบว่าได้ดำเนินการแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ ก็ ตอนแรกก่อนนะครับว่า
ค่ะ
เราเองพอมีเรื่องที่ทางเครือข่ายและทางชาวบ้านร้องเข้ามาเราเองก็หาวิธีที่จะตรวจสอบก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็เวลามีการตรวจสอบกันก็คือมีชุดที่เป็นชุดสำรวจเนี่ยมาจาก หน่วยงานในส่วนกลางของกรมทางหลวงนะครับก็เขาเข้ามาสำรวจเนี่ยทั้งบริเวณใต้สะพานแล้วก็ หน้าสะพานหลังสะพานทั้งหมดนะเพื่อจะทำ
ค่ะ
เขาเรียกว่าทำโปรไฟล์ของท้องน้ำก็คือทำค่าระดับของท้องน้ำทั้งหมดเพื่อเราจะได้เห็นว่าตัว แม่น้ำท่าจีนช่วงนี้แม่น้ำนครชัยศรีช่วงนี้ที่ผ่าน ลอดใต้สะพานโพแก้วเนี่ยมันตื้นเขินมากน้อยขนาดไหนนะครับนั่นเป็นสิ่งแรกที่ดำเนินการก่อนปรากฏว่าผลออกมาเนี่ย
ค่ะ
มันเห็นเหมือนกันว่าใต้สะพานเนี่ยค่อนข้างตื้นเขินอยู่นะครับทุกช่องแต่ว่าการตื้นเขินของเขาเนี่ยเขาจะค่อยๆตื้นเขินมาเรื่อยๆตั้งแต่หน้าสะพานกัน เหมือนเป็นโหนกนะครับมันก็จะใช้คำว่าโหนกมันก็จะดูนั่นไปแต่ว่า
ค่ะ
จริงๆก็คือมันมีการทับการสะสมการตกตะกอนสะสมมาตั้งแต่บริเวณหน้าสะพานมาถึงกลางสะพานแล้วก็ท้ายสะพานพอเลยไปก็จะเข้าสู่ระดับปกตินะครับ ตรงนี้พอเราสำรวจเสร็จปุ๊บเนี่ย พอได้ผลมาเราก็เลยต้องไป คุยกันแล้วคุยกับทางเครือข่ายนะว่าถ้ามันตื้นเขินอย่างนี้มันต้องมีการขุดลอก นะครับคราวนี้ หน้าที่ในการขุดลอกเนี่ยจะเป็นหน้าที่ใครตอนแรกเราก็คุยกันว่าทั้ง
ค่ะ
เจ้าท่าจะช่วยกันได้ไหมทางกรมทางจะทำยังไงได้บ้างนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่ากรมทางเองก็ดูในแง่ของตัวสะพานนะครับดูถนนเป็นหลัก แต่ว่าเราก็เดินเรื่องในการเรื่องแรกคือถ้าจะขุดลอกเนี่ย การขุดลอกใต้สะพานเพื่อนำตะกอนที่ผมอยู่ออกมาเนี่ยมันต้องไม่ไปทำอันตรายกับตัวโครงสร้างสะพาน นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็มีการทำเอาผลสำรวจเนี่ยส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญกรมทางที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโครงสร้างนะครับให้เขาดูว่าถ้า จะมีการขุดลอกเนี่ยขุดลอกได้อยู่ห่างจากตอม่อเท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เพื่อไม่ให้ตัวสะพาน ได้รับความเสียหายนะครับเป็นแผนที่เราทำไว้แล้วก็เรื่องนี้ก็ส่งไปถึงท่านอธิบดีท่านทราบเรื่องอธิบดีกรมทางหลวงท่านก็ให้ความสำคัญนะครับปีจำเป็นปลายปีงบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเนี่ยได้ประสานกับทางเจ้าท่าอะไรหลายอย่างแต่ว่าทางกรมทางเองก็ไม่นี่ก็ ท่านที่ดีเห็นว่าถ้าเป็นชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยปลายปีท่านก็เลยมีเงินเจียดเงินส่วนหนึ่งของกรมงบประมาณในปลายปีเนี่ยมาให้ที่แขวงเพื่อให้แขวงเนี่ย มาดำเนินการจ้างผู้รับจ้างมาขุดลอกนะครับเราทำเองไม่ได้เพราะเราไม่มีเครื่องจักร แต่ว่าก็ทำได้แค่ ส่วนหนึ่งของสะพานเพราะสะพานมันมีทั้งหมด หลายช่องนะครับเราจะทำได้แค่ส่วนหนึ่งของสะพานประมาณ1 ใน 4 1 ใน 5ของสะพานนะครับในทุกช่องที่
ค่ะ
เราทำประมาณ2ช่อง
ค่ะท่านผอ.สืบพงษ์คะสอบถามเพิ่มเติมสรุปก็คือตอนนี้มีงบประมาณส่วนหนึ่งที่จะมาขุดลอกนะคะแต่ว่าก็ทำประมาณสัก
ตอนนี้ใช่ครับ
20% ของสภาพสะพานแต่ว่าตอม่อเดิมที่มีอยู่ที่ชาวบ้านก็สงสัยนะคะตกลงตอม่อนั้นยังอยู่ใช่ไหมคะแล้วจะมีการเอาออกในงบประมาณหน้าหรือไม่คะ
เรียน อย่างนี้ครับผลที่สำรวจออกมานะครับ
มีไม่มีคะ
มันยืนยันไม่ได้หรอกว่าเป็นตอม่อไม่เป็นตอม่อแต่มันเห็นว่า
ค่ะ
มันมีการทับถมของตะกอนถ้าเป็นตอม่อเนี่ยเวลาเราสำรวจระดับมาเนี่ยมันจะต้อง ลากมาแล้วมันก็ต้องมาโดดใต้สะพานถูกไหมครับถ้าตอม่ออยู่เฉพาะใต้สะพาน
ค่ะค่ะ
นะฮะแต่คราวนี้เนี่ย ระดับทั้งหมดเนี่ยก็ มันค่อยๆลาดชันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันก็แปลว่ามันมีการทับถมของตะกอนคราวนี้จะรู้ว่ามีตอม่อไม่มีตอม่อเนี่ยมันต้องเริ่มลงไปขุดนะครับเหมือนตอนนี้ที่ทางแขวงเองก็มีการเริ่มลงไปขุดแล้วทางผู้รับจ้างเริ่มลงไปขุดนะครับก็
ค่ะ
เราขุดลึกลงไปประมาณ 2-3 เมตรเนี่ยยังไม่มีเจอสิ่งกีดขวางอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เห็นครับได้คุยทางผู้รับจ้างด้วยแล้วก็ทางผู้ควบคุมงานด้วยเขาบอกว่าถ้าลึกลงไปสักประมาณ 6-7 เมตรเนี่ยเหมือนจะเจอพวกหัวเข็มอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะแสดงว่ากรณีนี้ต้องให้เวลาทางท่านผอ.สืบพงษ์กับทีมงานในการขุดลึกลงไปกว่านี้นะคะท่านผอ.คะวันนี้นะคะ24
แต่ว่า
กันยายนถ้าพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่สามพรานเขาอยากจะรู้ว่าตกลงใช่ปัญหาตอม่อเดิม หรือไม่นะคะที่อยู่ใต้น้ำนี่ถ้าอีกสักเดือนหนึ่งจะพอทราบผลไหมคะท่านคะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการตั้งงบประมาณเพื่อแก้ปัญหาต่อ
อย่างนี้นะครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ระดับที่เจอเข็มเนี่ยคือระดับที่ลงไป6 เมตรนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เข็มเนี่ยเขาต้องเข้าใจก่อนตอม่อคือที่ท่านเห็นในรูปแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่เป็นแผงๆเลยเนี่ยคือตอม่อแต่เข็มเนี่ยมันก็จะขนาด20
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เซนบ้าง25 เซนบ้างที่เป็นหน้าตัดมาเลยครับเนี่ยอย่างนั้นที่เรียกว่าเข็มที่เราเจอตอนนี้ที่เจอเข็มนะครับแต่แท่งคอนกรีตที่ใหญ่หนา
ค่ะ
4-5 เมตรอย่างนั้นยังไม่เจอ นะครับ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าอีกสักเดือนหนึ่งนะคะการลงไปสำรวจน่าจะได้ภาพชัดเจนว่าตกลงเป็นแค่เข็มเท่านั้นหรือถึงขั้นตอม่อถูกต้องไหมคะท่านผอ.คะ
ตอนนี้เราเริ่มขุดลอกออกแล้วด้วยแล้วนะครับที่เราขุดออกมาเนี่ยก็จะเป็นพวกตะกอนเป็นดินที่เราขุดขึ้นมาแล้วเราเอาไป
ได้นะคะ
ไปทิ้งซะนั่นแหละเป็นตะกอนเป็นดินอาจจะมีเหล็กเส้นมี
ค่ะ
ต้นไม้มีอะไรพวกนี้บ้างเหมือนกันนะครับอาจจะพัดมาตามน้ำ
ค่ะเข้าใจ
แต่ว่าตอนนี้เราขุดลึกลงไปประมาณ
ค่ะ
2-3 เมตรเนี่ยก็จะเจอเป็นพวกดินพวกตะกอนแต่เราให้เขาลองขุดลึกลงไปประมาณสักประมาณ6 เมตร 7 เมตรแต่ถึงจะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเข็มนะครับแต่เข็ม
ค่ะเอาละโดยสรุปนะคะ
ก็จะอยู่ระดับลึกมาก
ค่ะเข้าใจค่ะเดี๋ยวทางรายการสถานีประชาชนขออนุญาตติดตามความคืบหน้าผอ.สืบพงศ์อีกครั้งหนึ่งในปลายเดือนหน้านะคะแต่อย่างไรก็ตามในการดำเนินงานของทางหลวงเรานะของทางแขวงก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ทราบด้วยนะคะว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอะไรบ้างอาจจะเป็นไวนิลแขวนก็ยังดีนะคะชาวบ้านเขาจะได้มีกำลังใจด้วยนะคะว่าภาครัฐกำลังเร่งมือในการดำเนินการแก้ปัญหาให้นะคะ
ได้ครับยินดีครับผมครับ ได้ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับตอนนี้ก็กำลังเร่งอยู่ครับผม
ยินดีค่ะขอบพระคุณท่านผอ.สืบพงษ์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณคุณมาครับสวัสดีครับ
ค่ะชาวบ้านที่สอบถามมานะคะว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนก็คงจะได้รับคำตอบใครทราบแล้วก็บอกต่อๆกันไปด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาติดตามนะเรื่องที่หลายๆคนให้ความสนใจกันเยอะทีเดียวค่ะท่านเลขาธิการกสทช.มีข่าวดีมาบอกนะคะยืนยันค่ะแจกคูปองรับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลในวันที่ 10 ตุลาคมนี้แน่นอนนะคะโดยจะเริ่มในพื้นที่ 21 จังหวัดนำร่องเป็นเฟสแรกก่อนนะคะช่วงหน้ามาคุยรายละเอียดเรื่องนี้นะคะกับคุณฐากร ตัณฑสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ค่ะ
ที่เห็นเนี่ย
ตรวจสอบปัญหาบุกรุกที่สาธารณประโยชน์ทับเส้นทางระบายน้ำ ส่งผลกระทบน้ำท่วมขังบ้านเรือนถนนรอบเมืองมานานกว่า 10 ปี
แต่ก่อนไม่เข้าบ้านทุกวันนี้ก็เข้าบ้านหมดเลยครับมันไม่ทำถนนมันไม่เคยเข้าบ้านครับ
ร่วมหาทางออกปัญหานี้ในโครงการผู้ตรวจการแผ่นดินและรายการสถานีประชาชนสัญจรที่ฝายร่องหินตำบลพะเหล่าอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญร่วมกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผอสวและเลือกซื้อสินค้าของดีของเด่นพร้อมชมการถ่ายทอดสดรายการสถานีประชาชนในวันศุกร์ที่ 26 กันยายนนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาชมฟรีตลอดงานสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 027902111